สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
มาแล้วจ้า WayV จ้า
ใช่แล้ว มา
กับ
High Five
เย่ HIGH FIVE ค่ะ เย่
เออ
เป็นซิงเกิลล่าสุดนะ
ใช่แล้ว
ยังไม่โดน spoil ใดๆ เพราะว่าแบบ
ใช่
เพิ่งปล่อยก็รีบทำสุดๆนะทุกคนเรากลั้นมาได้สักพักแล้ว
จริง จริง
เดี๋ยวรีบไปดูดีกว่า
ครับผม
เต้นมากจ้า
แต่แต่ว่าก่อนที่จะไปดูอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมไปไปดูกันจ้าโอ้
อุ้ยลึกมากลูก
เป็นแบบโบราณคดี เออธรณี
มาเต้นน่ารักมาก
จริงยายเต้นน่ารักอ่ะ
นี่ก็หล่อ
จิ๋ว
เหมือนอยู่จุลศิก
มึงเหมือนอยู่กาญจนบุรีไกลๆหน่อย
อุ้ย
ลอยลอยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เป็นนักโบราณคดีที่จิ๋วกันมาก
เออ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยยายเต้นน่ารักอุ้ยมันเหมือนแบบว่า
ประตูเหมือนประตูมือเป็นวาร์ปอะเนาะ
จริง
นี่หล่อมากโอ้ย
โอ้ยน่ารัก
อุ้ย เป็นแบบประตูมิติ
ดื้อมาก
โอ้โหน่ารักมากเลย หยุดยักคอ
Yeah, come to me now.
새로운 날 만나고 더 단단한 날 만들어 갈게
เออน่ารัก ผมอะ
มือใหญ่มาก
희미했던 말이 다 선명해 그려왔던 나는 현실이 돼
ร้องภาษาเกาหลีเนาะ ชุดน่ารักจัง
หมวกนี้แบบน่ารัก
น่ารัก
เป็น เอ็ม วี ที่รู้สึกว่าเต้นยิ้มหวานมาก
จริง ไฟไฟ
เออ
หล่อเท่กันมากเลยนะ
High five
เพลงสนุกมาก
จริง
จบแล้วจ้า
จบแล้วทุกคน
High five
เป็นเพลงที่จังหวะน่ารักสดใสมาก
เนาะ
จริง
เนาะบวกกับ เอ็ม วี ก็รู้สึกทำให้เรารู้สึกดูมันสดใส
ใช
มากเลยทุกค่น
จริง เพลง on stage น่าจะสนุก
จริงแต่
เนาะ
อืม
ว่าตอนคอนที่ผ่านมาไม่มีนะไม่มีไม่มี
เอออาจจะแบบว่ามา
list เพลงนี้ยังยัง
มา
ขึ้น เอส เอ็ม Town
เออ
เออ นี่ชอบฉากภูเขาสุดๆเพราะมันเพราะมันเพราะมันรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็ตื่นตาตื่น
โบราณคดี
แล้วมันดูไทยแลนด์อยู่ในบางในบางโล
ใจ เออ ไอฉากอื่นๆเรายังพอแบบเหมือนจะเคยเห็นอะไรอย่างนี้มาบ้างแต่ว่าชอบฉากที่เต้นกับ outdoor
outdoor เนาะ
อืมอืม
เออ มันรู้สึกแบบและและแต่งชุดแบบน่ารักอะชุดแบบนักธรณีขุดเจาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง โบราณคดีศิลปากรมากๆ
จริง
จริง
จะต้องเป็นแบบว่าทีมที่แบบสาวๆ
ไป feel
คือต้องนั่งแบบเฮ้ยพี่แกงนั้น
อยาก แล้วก็บอกว่าแล้วก็
นะ
ดีจังเลย
บอกว่าอยากเป็นโครงกระดูกให้เธอขุด
อุ้ย
เต้ย
แปลกๆเจอ
เรามันจะดูไม่มีชีวิตนะ
เฮ้ย
เราจะเขาเพราะว่าเขามี
แล้วเราตกตุยไปแล้ว
passion ในเรา เขาถึงมาขุดเราพี่เตยนึกออกปะ
เฮียมาก
การที่เขาเป็นนักธรณีอ่ะ
เฮียมาก
กูขออยู่เป็นคนปกติให้เต้ยเป็นโครง
ถูก
เขาเป็น
ให้น้องขุด
ถูก
เขาเป็นนักธรณีอ่ะเขามี passion กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูชวนน้องไปขุดมึงเอง
กับโครงกระดูกหรือว่าซากอารยธรรมเก่าๆ
โอเคโอเค
เราเป็นอย่างนั้นเขาจะได้ศึกษาเรา
เขาจะได้อยากมา high five เรา
เขาจะให้ไฟเรา
เยี่ยมมากอะแย่อะ
ครูขอเป็นคนละกัน
ไม่ได้ดีไม่ได้ดีขึ้น
ขอมีชีวิตอยู่เพื่อดูน้องเติบโตกันได้ปะ
มีชีวิตอยู่ต่อดีกว่า
จริง
จริงมึงไม่เห็นยิ้มหวานของน้องเต้นเหรอ
โถ
โอ้ทุกคน
มึงจะตายลงเหรอเต้ย
น่ารักมาก
มันต้อง
โพก
นะ
อยู่ดูน้องยิ้มไปก่อนเพลง
ผ้า
คือ
น่ารักสดใส
จริงคือเราอะเห็นเห็นรูปมาบ้างเนาะตอนที่แบบเขาปล่อยรูปออกมาอะไร
อืม
เออรูปแตกแตนอยู่
เงี้ย จริงมันก็จะมีทั้งแบบมุมยิ้มหวานน่ารักแล้วก็แบบเท่ดูดื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยของแบบแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเออมันก็น่ารักมากเลยถือว่าเป็นเพลงที่สดใสฟัง
จริง
สมวัย
ฟังซ้ำได
ท่อนฮุก้ก็
ติดหูมาก
ท่อนฮุกก็คือติดหูม
ไฮไฟไฟ
ไฟไฟไฟ
าก นี่รู้สึกว่ามันแบบฟังได้เรื่อยๆมันไม่ได้หนักเกินไปแต่ว่ามันมี
เออ
อืม
ใช่เพลงสนุก
จังหวะให้ โยกย้ายสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจ
เนาะ จริง
จริงรู้สึกว่าคอนเซปต์
ประทับใจประทับจิต
WayV ดีนะ
อืมอืม
แบบดีทุกอย่างเลยจากจากเขาเรียก
เนาะรอบเนี้ย
Frequency
ว่าอะไรเราตามมาในจักรวาล เอ็น ซี ที ด้วยกันน่ะก็คือ WayV บั้มนี้คอนเซปต์ดีนะ
จริง
ในฐานะของวงอื่นที่ตามตามมาคือทุกคนอิจฉา WayV หมดพอได้กราฟิกได้ทีมอะไรที่ดูแบบ
อืมแตกแตนอยู่
มันดูมี story อ่ะ
อืม
จริง
มากกว่าแบบโอ้ยอย่าให้พูด บางอันก็เฮี้ยอะไรไม่รู้ทุกคนคิดออกปะอันนี้ดูแบบเอ้ยบัมก็น่าเก็บอะไรก็แบบดีอ่ะ
<laughs> อืม ดูคิดมาดี อืมอืม
เออมันมี story มันมีแบบเรื่องราวมีแบบหลายๆอย่างโลโก้โลโก้คือเก๋มาก
อืม
กราฟิกแต่แตนอยู่ใน
อืม
ๆเออ
มีเนี้ย
จริง
กราฟิกอะไรดีนะเรา
จริง
มีแบบว่า
ชอบโดยรวมคือชอบมาก
มีแบบว่าแบบภาพเคลื่อนไหวต่างมือ
มือมือเหมือนมือเหมือนคล้ายๆแฟนพันธุ์แท้
เนาะ
แฟนพันธุ์แท้
<laughs> เราแบบนี้จะเป็นเหมือนรางวัลแฟนพันธุ์แท้
มึง ถูกถูกถูก
มันคือเนี่ยแล้วก็นึกถึง
แต่เป็นอย่างนี้
นึกถึงแบบมึงเห็นแบบวันรายการรายการทีวีญี่ปุ่นที่มีไอ้ด้ามยาวๆแล้วมีมืออะนึกออกปะรายการทีวีญี่ปุ่นอะ
จริง ถูกถูกถูกทุกคน
เออแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมือที่แบบมันดูวาร์ปได้ไงใครแบบทะลุ
เออ
ใช่
แล้วก็แบบ
ดูเก๋ดีนะดูไม่
เออไปอีกที่หนึ่ง
แบบเพอเราลองไหมแบบจับจอแล้วเผื่อจะวาร์ปเข้าไปใน
เดาไม่ยากอ่ะ
ไม่เคยหรอกมึงพวกเราอะอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่
นั้น
เราเราเป็นใครเหรอมึงเราก็ใช้กรรมต่อไป
ได้ไปไหนหรอก เออ เราไม่เคยมีความสำคัญหรอกมึงเราอยู่อย่างเงี้ยแหละ
จริงมึงนอกจากเราจะเป็นฟอสซิลจริงๆนั่นแหละ
เออเออ
ซึ่งแบบในอนาคตก็คือมีคนมาขุดเรา
เนี่ย เพราะฉะนั้นทางออกเดียวคือเราต้องเป็นฟอสซิลมึง
อุ้ยแต่เราต้องตายอนาถมาก
ปาลูซี่
อุ้ยเราตายอนาถมากเต้ยเราถึงไปโดนฝังอยู่อย่างนั้นเต้
มึง อ๋อ
ย
เราเราจะช่วยในการศึกษา
หรอเราจะเป็นกรณีศึกษา
เราเป็น Homo sapiens sapiens
โอ้ย
ป้าลูซี่นี่ป้าอ้อมป้าเตยป้าเตยเป็นเพื่อนกับป้าลูซี่
เฮียทุกคน
วอน WayV มาศึกษาพวกพี่
ให้น้องมาขุด
ไม่ดีขึ้นเลยอ่ะทุกคน
มึงเราต้องตายท่ามกลางลาวาหรือเปล่าถึงจะกลายเป็นฟอสซิลให้น้องขุด
นั่นน่ะดิวิมันแบบ
แต่เรา
มันดูกว่าๆจะมีคนค้นพบเราอ่ะ
แบบ หนัง
กี่ร้อยปีนะ
ในอนาคตหนังสือเรียนป้าลูซี่มีเพื่อนชื่อป้าอ้อมป้าเตยป้าเตย
แย่มากเลย
Homo sapiens sapiens เราเป็นคนกลุ่มแรกที่ใช้นิ้วโป้งเป็นนะมึง
มึง
เมื่อก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบันใช้นิ้วโป้งไม่เป็นแต่เราเป็นมนุษย์ที่ใช้นิ้วโป้งเป็น
อ๋อ เราเป็น
เราเห
แล้ว
ใช้เป็นแล้ว
รอมึง เราต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอมึง
แต่ มึงถ้าเรากลายเป็นฟอสซิลถามว่า WayV จะได้ขุดเราไหม
จริงทุกคนคือตายประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าปี
เจ็ด
ใช่
แสงทุกคน
เออ ทุกคนตลก
ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเถอะ
มันจะขำ
ใช่
เราก็เป็นศิลปินกับแฟน
แล้ว
เอางี้เรา
คลับกันต่อไปเถอะ
จริง
เราอยู่ที่นี่แล้วเราก็ปั่นวิวต่อไปดีกว่าปั่นวิวให้กำลังใจต่อไป
ถูกต้องเรามา ให้กำลังใจน้องดู เอ็ม วี น้องอย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
นะแล้วก็ถ้าถึงเวลาก็แยกย้ายนะทุกคน
ดูใกล้ตัวกว่า แยกย้ายเนาะ จะตายแบบไหนก็แล้วแต่แต่ไม่เป็นฟอสซิลแล้วกัน
แล้วแต่
เออ
เออ
สภาพ
โอ้ยิ่ง
โถ
เออ
ฟังยิ่งเหนื่อยนะพวก
เออ
จริง
ใช่น่ารัก
แปลก
จริง
ชอบชุดทหารนะชุดทหารน่ารัก
ๆเนาะ
เป็นชุดทหารที่แบบไม่ต้องเป็นสีเขียวอะนึกออกไหม
เออ
ก็น้องบอกว่าก็ไม่ใช่เรา
จะ เออ
ก็ไม่ใช่
แบบสีดงสีแดง
จะเป็นสีอะไรก็ได้มันแฟชั่น
อะไรก็แดงเหลืองเป็นแฟชั่น
ก็เป็นแฟชั่น
อืมน้ำเงินนี่
พอถ้าเขียวมาทั้งหมดขำ
มันจะงง
ข
มันจะขำ
มาก
ำต้องสวนสนามเท่านั้น
มาก เท่านั้นเท่านั้นก็จะแบบ
ยกอกกับเท่านั้นไม่ได
เท่านั้นเท่านั้นคือมีแต่เรื่องตลกเอาจริงเพราะฉะนั้นคือน้องได้ยินเราทั้งหมดก็เลยไม่ทำแบบนั้นไงเออ
้ เออแต่นี่ก็คือ ใช่แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นแบบว่าแฟชั่นแบบว่าอันเนี้ยก็คือจัดหนักจัดเต็มนะมันมีหลายลุคหลายซีนหลาย
เออ
จริง
อะไรอย่างเงี้ยให้
เป็น
จริง
ดู
สามลุคที่
ใช่แล้วทุกคน
เจ๋งดี
ทุกคนดีทุกคนน่ารัก
และแบบ detail ทุกคนก็คือแบบ
มาก ใช่ไม่เหมือนกัน
หล่อมมาก
จริง
ชอบฉากหนึ่งที่มันแบบวาร์ปจากชุดหนึ่งไปชุดหนึ่งแบบฟลุ๊ปไปอย่างเงี้ยเอ่อแบบเขาทำดีนะ
อืมใช จริงทุกคนโดยรวมคือเพลงสนุกมากนะคะ
จริง
ใช่
ใช่ประทับใจ
ตามให้กำลังใจ WayV กัน
ส่วนเพลง Comeback ก็รอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวจะพยายามได้ถ่ายคิววันไหนไม่รู้แหละแต่ก็มาเมื่อไหร่เห็นแน่นอนนะทุกคน
รอรอ ใช่ ถูกต้องแล้วก็ฝากแฮชแท็กใครดูคลิปนี้ฝากแฮชแท็กไม่เป็นฟอสซิลค่ะ
ไม่เป็นฟอสซิล
แย่ทุกคน
นะ
ลาค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ บ๊าย
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊าย
บาย
ไปตามให้กำลังใจน้องเยอะนั้นทุกคน
บาย